ทฤษฎีกลับหลังหัน มนุษย์มงคลรวยเฮงเก่งดี แนวคิดเพื่อใช้ชีวิตสู่อิสรภาพทางจิตวิญญาณ โดยปริณ แก้ววัชรพล วันนี้เราคุยกันเรื่องคนที่ชอบกังวลถึงอนาคตใช่ไหมคะ ปรินบอกแล้วว่า keyword สำคัญคือการไว้วางใจ ทีนี้หลายคนน่ะทำไมไว้วางใจอนาคตไม่ได้ ไว้วางใจไม่ได้เพราะเราทำให้อนาคตเป็นสิ่งที่เราไม่รู้ เราทำให้อนาคตเนี่ยเรามีความรู้สึกต่ออนาคตเนี่ยว่าเป็นสิ่งที่เราไม่รู้ ทีนี้อัตตาเนี่ยไม่ชอบความไม่รู้นะคะ ว่าจะไม่ลงลึกก็ต้องลึกซะหน่อยเนาะ อัตตาเนี่ยเป็น ระบบปฏิบัติการในตัวเรานะคะ นึกถึงว่าเราเป็นเมนบอร์ดโทรศัพท์เครื่องหนึ่งนะคะ ถ้ามันจะทำงานได้สามารถกดโปรแกรมคลิกอะไรต่างๆได้ มันต้องลงระบบปฏิบัติการ เช่น Android iOS ก็แล้วแต่นะคะ เป็น OS ต่างๆเป็น OS นะคะ ทีนี้ OS ที่ใช้ในการเล่นเกมบนโลกนี้ของมนุษย์เนี่ย เราเรียกมันว่าอัตตา OS ซึ่งมันเป็นระบบปฏิบัติการที่ Safety นะคะ หลายๆคนมองว่าอัตตาเป็นสิ่งชั่วร้าย อัตตาเป็นสิ่งต้องจัดการมันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ปรินบอกได้เลยว่าอัตตาคือตัว safety ที่พระผู้สร้างลงโปรแกรมให้เราด้วยความรัก รักด้วยการให้เรารู้จักปกป้องตัวเอง ทีนี้ถ้าคุณวางอนาคตเป็นสิ่งที่คุณไม่รู้ เช่น ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไร ไม่รู้ว่ามันจะสำเร็จไหม ไม่รู้ว่ามันจะออกมารูปไหน ไม่รู้ว่าจะต้องเจออะไรบ้าง คุณเลยกลัว คุณเลยกังวล ถ้าเรารู้เราไม่กังวลหรอก ฉะนั้นคนที่ขี้กังวลคือคนที่เอา อนาคตเนี่ยผูกติดกับคำว่า มันมองไม่เห็น มันไม่รู้ ปรินถามเพื่อนๆดีกว่าว่า ณวันนี้คุณมีความเชื่อชุดความเชื่อนี้ไหมคะว่า จากวันนี้เป็นต้นไปถึงวันตาย ฉันอยู่บนโลกได้อย่างสบายๆแล้ว คุณเคยคิดแบบนี้กับตัวเองไหมคะ จากวันนี้ไปถึงวันตายอะ เรื่องมีข้าวกินเนี่ยไม่ต้องพูดแล้วว่ามีกินแน่นอน ถามว่าคนจะรู้สึกแบบนี้ได้เนี่ย แปลว่าเขามีเงินที่เอามากองอยู่ตอนนี้นะคะ สมมุติอยู่ไปอีก 40 ปี ใช้เงินปีละล้าน ต้องมีเงิน 40 ล้านมากองตรงหน้าเลยไหม เขาถึงจะบอกได้ว่าจากนี้ไปฉันสามารถอยู่ได้จนตายแล้ว ไม่จำเป็นนะคะ ปรินบอกแล้วว่าเงินที่มันจะเข้ามาหาคุณเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องมากองรวมกันวันนี้ก่อนทั้งหมด แต่คุณน่ะมั่นใจว่าตลอดชีวิตเนี่ยมันจะมีเงินทยอยเข้าสู่ชีวิตคุณเสมอ ไม่ได้ต้องเอาทุกอย่างมากองไว้วันนี้นะคะ แล้วรู้สึกเอามาหารจำนวนปีจำนวนวันแล้วสบายแล้ว ถ้าทำแบบนั้นได้ก็ดี ถ้าคุณมีแรงที่คุณจะทำมากพอว่าเอาเงินมากองเลย 40 ล้าน แล้วใช้ปีละล้านนะคะ ไปอีก 40 ปี ซึ่งคนส่วนใหญ่บนโลกรวมไปถึงเด็กๆ ช่วงนี้เด็กๆ น่าเป็นห่วงมาก เด็กๆที่ปรินพูดนี่คือวัยรุ่น เมื่อเช้าปรินเข้าไปอ่านข้อมูลในกลุ่มนะคะ ของเด็กวัยรุ่นชอบเข้าไปดูค่ะ เพราะว่าจะได้ไอเดียมาแบบคุยกับเพื่อนๆ แล้วก็ทำให้เราได้รู้ว่าปัญหาแต่ปัจจุบันเนี้ยสังคมเป็นยังไง มีเด็กคนหนึ่งเพิ่งอายุยังไม่ 25 บอกว่ารู้สึกเบื่อกับชีวิต เพราะยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน เนี่ยเด็กสมัยนี้เป็นแบบนี้นะ ทำให้แบบแพทเทิร์นเนี่ยนะคะ ให้คนเนี่ยไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ตอนนี้นะ เกิดแพทเทิร์นว่าเราควรจะมีเงินเนี่ยที่เอามากองรวมกันณปัจจุบันแล้วหารออกมาว่าเราจะใช้ปีละเท่าไหร่เดือนละเท่าไหร่จนสิ้นอายุไขโดยเฉลี่ยโดยประมาณ มันทำให้คนเป็นทุกข์นะ ด้านหนึ่งเป็นเข้าใจนะ โค้ชทางการเงินเขาก็ต้องการให้เราเนี่ยบริหารชีวิตไม่ให้เราเนี่ยอีลุ่ยฉุยแฉกนะคะ หรือว่าละเลยไปวันๆอย่างเงี้ยค่ะ อนาคตคือเดี๋ยวนี้ คำนี้ใครก็รู้ คำนี้คุณก็ได้ยินมาตั้งแต่เด็ก ปรินจำได้ค่ะ สมัยตอนเขียน friendship กันน่ะ ตอนเรียนจบอ่ะ เขาจะมีช่องให้เขียนว่าคติพจน์ประจำใจคืออะไร <laughs> คติพจน์ประจำใจคืออะไร ทำวันนี้ให้ดีที่สุด เว้ย นะคะ เขียนดีแท้ๆ เขียนไม่ได้ไปจำใครเข้ามาก็ไม่รู้นะคะ พอออกมาใช้ชีวิตเป็นไงคะ งงไปหมด มืดตึ๊บ <laughs> มืดตึ๊บเลยกู เครียดนะคะ เครียดมากๆ คิด โอ้ย เป็นห่วงชีวิตในวันข้างหน้าเหลือเกิน กังวล ถ้าเรื่องนั้นเรื่องนี้มันเกิดจะทำยังไงเนาะนะคะ นี่ อนาคตคือเดี๋ยวนี้ ไอ้ที่คำที่บอกว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุดน่ะ มันเป็นเรื่องจริงนะคะ เพราะอะไร เพราะวันนี้เนี่ย วันที่คุณนั่งตรงมงกันอยู่เนี่ยนะคะ มันคือผลของอดีต วันนี้คือผลของอดีต ร่างกายคุณที่คุณใช้อยู่วันนี้ คือผลของอาหารเมื่อวานนี้ เมื่อวันซืน เมื่อวานก่อน เมื่อเดือนที่แล้ว เมื่อปีที่แล้ว ความรู้ที่คุณใช้ในวันนี้คือความรู้ที่คุณสะสมมาเมื่อวาน เมื่อวานก่อน เมื่อวันซืน เดือนที่แล้ว ปีที่แล้ว วันนี้คือผลของอดีตแล้ว ฉะนั้นนะคะ มนุษย์มงคลถึงบอกว่า ถ้าคุณอยากเปลี่ยนอดีต เราเปลี่ยนอดีตได้ไหม ทฤษฎีกลับหลังหันบอกเปลี่ยนได้ เปลี่ยนด้วยยังไง คือเปลี่ยนให้วันนี้มันดี แล้วอดีตที่เคยไม่ดี มันจะกลายเป็นเหตุอันดีไปเอง อดีตเคยเป็นยังไง ทำผิดทำถูกคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมนะคะ ล้มเหลวอะไรแล้วแต่คุณเลย แต่วันนี้กลายเป็นคนที่รู้เรื่องรู้ราวรู้ภาษารู้ความมากขึ้น เข้าใจตัวเองจัดการบริหารชีวิตได้ รักเมตตาอภัยยินดีอวยชัยสำนึกรู้คุณตนเองและผู้อื่นได้ ไม่ว่าทำอะไรหกเขมรตีลังกาใส่เราดอบม้วนหน้าม้วนหลัง กลายเป็นดีไปเลย เหตุกลายเป็นเหตุอันดีไปเลย ส่วนพรุ่งนี้คืออะไรคะ พรุ่งนี้คือผลของวันนี้ วันนี้คือผลของอดีต พรุ่งนี้คือผลของวันนี้ เอาจริงไหมล่ะ นี่พูดแบบกำปั้นทุบดินเลยนะ พรุ่งนี้คือผลของวันนี้ คนที่มันกลัวอนาคตเนี่ย กังวลอนาคตคือคนที่ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น หรือกลัวว่าสิ่งอื่นๆมันจะเกิดแล้วเราจะรับมือไม่ได้ ถ้าคุณบอกว่าพรุ่งนี้คือผลของวันนี้ คราวนี้ความไม่รู้หายไปครึ่งหนึ่ง ยังไม่หมดนะ ความไม่รู้ว่าอนาคตคืออะไรหายไปครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งที่หายไปคือจุดที่คุณควบคุมได้ เราใช้ชีวิตการเล่นเกมโลกฟังมานี่เข้าใจใช่ไหม ว่าเกมโลกเนี่ยนะคะ มันมีสองส่วน ปรบมือข้างเดียวไม่ดัง ส่วนหนึ่งเป็นส่วนที่เราควบคุมได้ด้วยตัวเอง มีสิทธิอำนาจและหน้าที่ควบคุมได้ ส่วนที่สองคือเหนือการควบคุม แต่การเหนือความควบคุมนั้นภายใต้บรรทัดที่ซ่อนเร้นของมันอยู่ก็คือว่าอันที่จริงเราก็ควบคุมมาก่อนนั้น ควบคุมมาจากอะไร จากอดีต อดีตทั้งในชาตินี้และอดีตชาติที่เลือกเรื่องราวที่เข้าสู่ชีวิต จะเรียกว่าเป็นส่วนที่ควบคุมไม่ได้ก็ไม่ถูกเสียทีเดียว เรียกว่าส่วนที่สะท้อนกลับหาเราจากการเลือกในอดีต วันนี้เราเลือก มีจุดเลือกนะ จุดเลือกนะวันนี้นะคะ เลือกคิดพูดทำดำรงพลังงานต่างๆ เลือกปุ๊บ วันข้างหน้า วันต่อมา อนาคต พรุ่งนี้เป็นผลของการเลือกตอนนี้ บวกกับผลของการเลือกตั้งแต่อดีต ตั้งแต่สมัยเป็นแบบว่าบัวใต้ตมมานู่นเลย ฉะนั้นเวลาที่อะไรจะเกิดกับเราอนาคตนะคะ ที่ตัวอัตตามันกลัวเนี่ย มันกลัวเพราะมันไม่รู้อย่าไปโทษเขา เขาไม่รู้นะคะ เพราะว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยสอนอัตตาเราให้รู้ว่ามีบางอย่างที่เราไม่คาดคิดเนี่ยชอบเกิดกับเรา ชาวกลัวทั้งหลายนะคะ วิธีเลิกกังวล ชาวกังวลทั้งหลายคะ เมื่อกี้ดูแล้วใช่ไหมว่า ผลของพรุ่งนี้นะคะ คือเหตุจากวันนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้เมื่อกี้ปรินบอกว่าเวลามนุษย์เราเจอเรื่องราวเข้าสู่ชีวิตมันมีสองส่วน ส่วนที่เราอะรู้แล้วว่ามันเหตุจากอะไร กับอีกส่วนหนึ่งคือเราไม่รู้ว่าเหตุจากอะไร ตรงนี้แหละที่อัตตามันจะชอบกลัว เพราะว่าเขามีประสบการณ์ อัตตามีประสบการณ์เจอสิ่งที่ไม่คาดคิด แต่ถ้าคุณตีแตกกฎแห่งกรรม ปรินบอกคุณแล้วว่าไม่มีอะไรที่คุณไม่ได้สร้างแล้วคุณเจอไม่มีแน่นอน และ keyword สำคัญห้ามลืม คุณจะไม่มีวันเจอสิ่งที่ใหญ่กว่าตัวคุณแน่นอน ทำไมปรินถึงกล้าพูด เพราะก็กฎแห่งกรรมเขาบอก กูไม่ได้บอก กฎบอก กฎบอกว่าทำอะไรได้อย่างนั้น แปลว่าถ้าเราได้อันนี้มา ก็แปลว่าเราเคยทำมัน ถ้าเราเคยทำมัน ก็แปลว่าเราต้องมีพลังในการทำมัน มันถึงเกิดมาได้เราเป็นพ่อแม่มัน เราเป็นคนที่เบ่งมันออกมา มันต้องอยู่ภายใต้อำนาจของเรา แปลว่าเวลาเราเจอปัญหาใดก็ตาม ไม่ว่ามันจะดูใหญ่ดูยากแค่ไหน ให้รู้ไว้เบื้องต้น พลังชีวิตมันเป็นอย่างนี้ มันมีกุญแจอยู่ดอกหนึ่ง ถ้าไม่รู้เปิดใช้ไม่ได้ ถึงแม้มีก็เถอะ รินนั่งพูดให้คอเจ็บคอแตกไปเลยว่า เฮ้ย แกเป็นคนมีพลังในตัว แกเป็นจิตพิสุทธิ์ แกมีพลังเท่ากับพระผู้สร้าง แกคือพลังจักรวาลนะคะ พูดทั้งวี่ทั้งวันฟังโปรแกรมจิตแม่งฟังจนแบตหมด ประเด็นคือถ้าไม่รู้คือไม่เชื่อ เปิดใช้ไม่ได้ เปิดก๊อกไม่เป็น ต้องเอามือไปเปิดด้วยนะคะ เปิดก๊อกออกมาด้วยความเชื่อค่ะ ว่าฉันไม่มีวันเจอปัญหาที่ใหญ่กว่าตัวฉัน คนที่ตื่นรู้เล่นเกมโลกเก่งนะคะ และรู้จักเกมทะลุปรุโปร่ง ทุกวันจะเป็นวันพิเศษของเขาทุกวัน เพราะแต่ละวันไม่เหมือนกัน คนที่อยู่กับโลกแบบโดนโลกกลืนไปแล้ว คือรู้สึกว่าทุกๆวันเหมือนกันหมดเลย น่าเบื่อจัง มีแต่ลูปเดิมๆ เมื่อกี้ครูรุส่งสารมาบอกว่า อย่าดูถูกตัวเองมากนักคนขี้กังวลน่ะ คำว่าดูถูกตัวเองแปลว่า อย่าคิดว่าตัวเองจะรับมือไม่ไหว ฉะนั้นอย่าดูถูกตัวเองค่ะ ว่าอีก5ปี10ปีข้างหน้า คุณจะจัดการมันไม่ได้ ทุกวันมีความพิเศษของมัน คุณไม่รู้หรอก อาจจะมีคนที่เข้ามาในชีวิตคุณ แล้วทำให้ทุกเรื่องมันง่ายขึ้นก็ได้ คุณจะไปเจอโอกาสอีกมากมายแค่ไหนก็ได้ ตอนเป็นเด็ก 30 ปีที่แล้ว มีคนถามว่าอยากโตขึ้นอยากเป็นอะไร จะตอบไหม อ๋อ หนูอยากมาขายของออนไลน์ อยากเปิดร้านใน Shopee ค่ะ ครูก็ถาม Shopee คืออะไรลูก แต่ละวันมันมีความพิเศษของมัน ดังนั้นเวลาใช้ชีวิต ถ้าเข้าใจเรื่องนี้คุณก็จะกลัวน้อยลง และสุดท้ายคนขี้กลัวเนี่ย อย่างที่ปรินบอกขี้กังวลเนี่ย มันใช้งานอัตตานะคะ มันไม่มีอะไรมั่นใจได้ 100% ค่ะ มีแต่กฎแห่งกรรมเท่านั้น กฎแห่งกรรมเท่านั้นจริงๆ ที่ไว้ใจมั่นใจได้ 100% อย่างอื่น มนุษย์เราทุกคนต้องมี The Fool อยู่ในตัว ไพ่ทุกใบมีอยู่ในตัวของทุกคนอยู่ที่อะไรมันเด่นเท่านั้นเอง The Fool เป็นนักผจญภัย เราต้องมีความเป็นนักผจญภัย เราอย่าเป็นคนขี้กลัว ถ้าเราไม่กล้าใช้ชีวิต เราก็ไม่ได้อะไรกับชีวิตเลย มนุษย์เรียนรู้จากความผิด มนุษย์เรียนรู้จากความเจ็บปวด มนุษย์เรียนรู้จากความล้มเหลว กับสิ่งกระทบ เรียนถึงพูดเสมอว่าอารมณ์คือครุที่ยอดเยี่ยมของเรา อารมณ์โกรธ รักโลภโกรธหลงตัณหาราคะโทสะโมหะ พวกเนี้ยเป็นครูที่ยอดเยี่ยม เพราะถ้าไม่เกิดสิ่งพวกนี้มาเป็นครู เราก็ไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่ควรจะทำมันคืออะไร ดังนั้นใช้ชีวิตแบบผจญภัย อย่าคิดว่าทุกอย่างต้องอยู่ในการควบคุม 100% มีสิ่งเดียวที่ควบคุมทุกสิ่งอยู่คือกฎแห่งกรรมพอแล้ว แทนที่คุณจะกังวลอนาคตนะคะ คุณลองใช้คำถามใหม่กับตัวเองว่า สิ่งที่ฉันทำวันนี้ผลมันคืออะไร ผลของการกินสิ่งนี้คืออะไร ผลของการใช้เวลาไปแบบนี้คืออะไร ผลของการใช้เงินของฉันวันนี้จะส่งผลอย่างไร ถ้าคุณต้องการมีเงินเก็บเงินออม วันนี้คุณทำเหตุอะไรให้เงินมันงอกเงยบ้าง สักบาทสักสตางค์หรือยัง แทนที่จะเอาเวลาไปนั่งกลัวเนี่ย มันจะเจ็บ2รอบ คนขี้กลัวเนี่ยจะเจ็บ2รอบ คือเจ็บตอนกลัวแล้ว1มโนนึกนะคะ กับหากมันเกิดจริงก็เจ็บอีกรอบหนึ่ง แต่คนที่เล่นเกมด้วยสติ วันนี้เขาถามตัวเองว่ากลัวใช่ไหม กลัวก็ดีแล้ว คนขี้กลัวมีประโยชน์คือมันจะเป็นคนที่วางแผนนะคะ เป็นคนชอบวางแผน ชอบคิดแล้วก็นึกอยากจะทำนู่นทำนี่เพราะมันกลัว ทุกคนกลัวหมด ไม่มีใครไม่กลัว แต่จะใช้มันเป็นประโยชน์ไหมนะคะ พอกลัวเสร็จทำอะไรดีวะ อ่ะ ทำอันนี้ อยากมีเงินออม ต้องมีต้นเหตุของการออมอย่างน้อยเนี้ย1บาทมีหรือยัง 2บาทมีหรือยัง 5 บาท 10 บาทมีหรือยัง อย่าไปรอ อุ๊ย อยากมีเงินล้าน มันไม่มีแบงค์ล้านนะลูก มันมีแต่เหรียญบาทล้านเหรียญ เหรียญ10 แสนเหรียญ แบงค์ร้อย หมื่นใบ วันนี้เก็บก่อนสิ 1 ล้านอะ 100 มาก่อน 100 แล้วทำแบบนี้10,000 ครั้ง อันนั้นวิธีตรงๆ วิธีอ้อมๆ ก็ไปเอาออกดอกออกผลไป เห็นไหมคะ ทำเหตุวันนี้ก็รู้แล้วว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไง คุณก็เป็นหมอดูให้กับชีวิตตัวเองได้แล้ว วันนี้คิดอะไร วันนี้พูดอะไร วันนี้ทำอะไร ทำเหตุดีๆ ส่วนอะไรที่มันจะเข้ามาเป็นนอกเหนือจากเหตุดีที่ทำก็ให้รู้ว่าเป็นเหตุเก่า ที่เราต้องเอาความรู้เอาทักษะที่เพิ่มพูนมาจากวันนั้นเนี่ย จากวันที่สร้างเหตุเก่ามาถึงวันนี้ บางทีมันหลายชาติแล้ว เก่งขึ้นไหม รู้เรื่องรู้ความรู้ภาษาภาษีบ้างไหม ก็ไปทำความเข้าใจกับมันซะ แต่ณวันนี้มีสติให้มากที่สุด วิธีการนะคะ คนขี้กลัวให้ทำอย่างนี้ ขี้กังวลใช่ไหมคะ เขียน พิมพ์ บันทึกเหตุดีๆที่ฉันทำนะคะ 1 วันนี้กินอาหารเพื่อสุขภาพ สุขภาพดีแน่นอน 2 วันนี้เดินไปแล้ว 12,900 สุขภาพดีแล้วนะคะ วันนี้ได้ออมเงินเข้าบัญชีแล้ว 100 บาท เย้ นะคะ อะไร เหตุดีๆ พลังของการเขียนตรงนี้นะคะ 1 คุณจะมีเรคคอร์ด เวลาคุณกลัวนะ คุณก็กลับมาอ่าน เฮ้ย จะว่าไปฉันก็ทำเหตุดีๆไว้เยอะนะ อย่าใช้ความทรงจำ อย่าใช้การคาดคะเนนะคะ บันทึกเป็นหลักฐานว่า เฮ้ย ฉันก็ทำเหตุดีๆ เฮ้ย กลัวนักหนาเนี่ย เหตุดีทำไว้เยอะแยะนะคะ ได้แล้ว1เรื่อง เรื่องที่2 พลังโฟกัสของคุณจะไปโฟกัสเหตุดีๆแล้ว ถ้าคุณทำไปบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวมันจะเริ่มแล้ว เอ๊ะ วันนี้กูยังไม่ได้เขียนเลยเนี่ย เหตุดีๆ ทำไมวันนี้มีแค่3ข้อ เดี๋ยวก่อนนอนทำอะไรดีวะ นั่งสมาธิแล้วกัน เป็นเหตุดีๆค่ะ ช่วยลดความฟุ้งซ่าน อุ๊ย ทำอะไรดีวะ ยังไม่ทำอะไรเลย เหตุดีๆ วันอ่านหนังสือสัก3หน้าแล้วกัน ได้แล้ว ข้อที่4 จบไหม ง่ายไหม เนี่ย ง่ายสุดละ เป็นวิธีทำที่ง่ายสุดละ โฟกัสเหตุดีๆ นะคะ พลังงานที่3ได้การขอบคุณไปในตัวค่ะ ใครที่เขียนขอบคุณอยู่แล้วยังเป็นคนขี้กลัวขี้กังวลอยู่ให้มาเขียนอันนี้นะคะ มาเขียนอันนี้ อย่าเอาความจำนะ เพราะว่าเดี๋ยววันมันอาจจะไม่ได้เกิดเรื่องกังวลพรุ่งนี้มะรืนไง อีก3ปีอ่ะ เจอเรื่องกังวลหนักมาก กังวลหนักมาก หยิบสมุด หยิบเรคคอร์ดอันนี้มาดู เฮ้ย 3 ปีที่แล้วก็ทำแต่เรื่องดีๆนะนะคะ ทำเหตุดีๆมาตลอด เนี่ย จดไว้ตั้ง 30 เล่มแล้ว จะได้สบายใจขึ้น แต่คนจะสบายใจขึ้นจากการที่รู้ว่าตนทำเหตุอันดีเนี่ย ต้องเป็นคนเชื่อกฎแห่งกรรม 100% ก่อนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันสงสัยต่ออีก แล้วมันจะดีจริงหรือเปล่า แล้วมันจะส่งผลจริงเหรอนะคะ การส่งผลดีอันเนี้ยไม่ได้แปลว่ามันจะไปช่วยแก้ปัญหาที่คุณเจอนะ แต่มันจะทำให้วันที่คุณเจอปัญหาเนี่ย สุขภาพคุณพร้อมเจอ ใช่ไหม คุณยังมีเงินอยู่บ้างในการเจอมัน เพราะคุณได้ออมมาบ้างแล้ว คุณยังมีสภาพจิตใจที่มองหาข้อดีเก่ง เพราะคุณหัดหาเรื่องขอบคุณมาโดยตลอด คุณหัดหาเหตุผลดีๆในชีวิตมาโดยตลอด คุณก็จะมีสายตาที่มองเห็นสิ่งดีในสิ่งร้ายได้เก่งขึ้น ทักษะนี้ต้องฝึก เหมือนกล้ามเนื้อ เนี่ยค่ะ เอาไปทำตามนี้แหละ นะคะ เท่านี้แหละพอ อย่าคิดเยอะ อย่าทำอะไรเยอะ ยิ่งเป็นคนคิดมากอยู่ อย่าไปเว่นเว้อกับ ข้อปฏิบัติอะไรที่มันซับซ้อนมาก ทำง่ายๆแค่นี้ก็พอแล้วนะคะ